สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ ซึ่งวันนี้ เราก็มาที่จังหวัดอยุธยา นี่ก็คือปราสาทพระศรีสรรเพชญ์ซึ่งจะเป็นเจดีย์สามพระองค์นะครับ อันนี้ผมอยู่ทางด้านหลังนะครับ จะไม่ได้เข้าทางด้านหน้านะครับ ตรงข้างหลังนี้ก็จะเป็น พระราชวังโบราณ นะครับ ในสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ซึ่งก็เห็น ถ่าย เห็นคลิปหลายคลิปนะครับ ถ่ายข้างหน้ากันเยอะแล้ว แล้วก็วันนี้เราก็พามาดูกันทางด้านหลังนะครับ ว่ามี ลักษณะ เป็นอย่างไรบ้าง เนี่ยครับก็ประมาณนี้ ปราสาทเจดีย์สามพระสามองค์ หรือ ปราสาทพระศรีสรรเพชญ์นั่นเองนะครับ ที่เก็บพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์ทั้งสามพระองค์นะครับ นี่ก็จะเป็นทางเดินเป็นซากกำแพงครับ นี่ก็เป็น ฐานพระพุทธรูป ซึ่งมีศิลาก็เหลืออยู่น้อย นิดนึงครับ ซึ่งเป็นเศษซากของพระพุทธรูปนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกปล้องไฉนนะครับ ที่โค่นหักลงมา คือเจดีย์เล็กครับ นี่ก็คือพระเจดีย์องค์แรก องค์ที่สอง องค์ที่สาม ซึ่งจริงๆแล้ว องค์ที่หนึ่งนับมาจากทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านโน้น เอ่อ แล้วก็นี่คือองค์ที่สอง นี่ก็คือองค์ที่สาม ครับ วันนี้ก็อากาศจะครึ้มๆหน่อย ครับ นี่ก็มีซากต้นไม้ บรรยากาศก็ดีครับ วันนี้ เหมาะแก่การมาเที่ยว เราก็จะพาดูไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นเสาเสากำแพงนะครับ ที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับ ข้างหลังก็เป็นพระวิหาร เป็นพระอุโบสถนะครับ ของเจดีย์ เจดีย์น่าจะบรรจุ พระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์นะครับ พระบรมราชวงศานุวงศ์นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพระวิหาร เป็นพระอุโบสถนะครับ ซึ่งใช้ประกอบราชพิธีกรรม